สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 18 มกราคมนะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์เป็นกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติฮอนดูรัสพ่ายกับด้านไอร์แลนด์ไป0-2 ผลฟุตบอลเอเชียนคัพซีเรียพ่ายกับด้านออสเตรเลียไป0-1 อินเดียพ่ายกับด้านอุซเบกิสถานไป0-3 และปาเลสไตน์เสมอ UAE ไป1-1 ผลฟุตบอลอิตาเลียนซูเปอร์คัพรอบรองชนะเลิศ นาโปลีเอาชนะฟิออเรนติน่าไป3-0 ผลฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่น อิคอรอเกลียกินีนะครับ เอาชนะทางด้านกินีบีซาวไป4-2 ไอวอรี่โคสต์พ่ายกับด้านไนจีเรียไป0-1 และอียิปต์เสมอกาน่าไป2-2 ผลฟุตบอลโกปาเดเลของสเปน ยูนิสตาเดสลามาคานะครับพ่ายกับทางด้านบาร์เซโลนาไป1-3 และแอตเลติโกมาดริดเสมอเรอัลมาดริดไป2-2 โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปนะครับผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 18 มกราคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ